สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอกกับการทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เรื่องเด่นเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์ 2567 เป็นเดือนแห่งความรักแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเดือนนี้กันทุกๆคนเลยค่ะ มีกองไพ่เลือกทั้งหมด 4 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 ค่ะ ตั้งสมาธิแล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ กองที่ 1 ค่ะ เรื่องเด่นของคนกองที่ 1มี 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องเด่นที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง ไปต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะ ก็คือเด่นในเรื่องการเดินทาง เป็นไปได้ทั้งเรื่องการงาน หรือไม่ก็เป็นการท่องเที่ยว แต่เอเทไปที่เรื่องของการงานมากกว่าค่ะ ดูเพราะว่าอะไร เพราะดูแบบคนไปดูจริงจัง <laughs> ก็เอ๋ก็มีความรู้สึกแบบไปทำงานอะค่ะ แต่ถามว่ามันจะไปเที่ยวก็เป็นไปได้นะ แต่เอ๋ว่าอย่างที่บอกว่าเด่นเอียงให้คะแนนไปทางไปทำงานซะมากกว่า แต่เด่นๆคือมีการเดินทาง และเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือ คนเก่า เพื่อนเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่า จะติดต่อมา จะทักหา จะแบบติดต่อมา มีการที่แบบอยากเจอ อยากพูดคุย แต่ดูแล้วคุณจะไม่ค่อยอยากจะ คือคุณเหมือนคุณไม่อยากจะสนใจ ไม่อยากจะรับรู้เรื่องของคนคนนี้ ไม่ได้อยากจะแบบรู้เรื่อง หรือไม่ได้อยากจะพูดคุยกับคนคนนี้แหละ เขาเคยทำให้คุณแบบผิดหวัง เสียความรู้สึกเสียใจอะไรบางอย่าง คุณเลยไม่ได้อยากจะพูด แต่ว่าคนคนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาในเดือนนี้ค่ะ ก็ไปต่อกันที่กองที่2 เรื่องเด่นเดือนกุมภาพันธ์ของคนกองที่2 เรื่องเด่นของคุณคือคุณจะเหมือนแบบมีพลังหรือแบบมี passion กับการทำงาน เพราะคุณยิ่งทำคุณยิ่งได้ คุณทำงานในเดือนนี้ คุณทำมากได้มาก คุณจะมีความแบบประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเอง ทำการค้าขายหรือการติดต่อใดๆ คือคุณจะสำเร็จในเดือนนี้ มันจะเป็นเดือนที่คุณบ้างาน เพราะว่ายิ่งทำมันยิ่งได้ ยิ่งทำมันก็ยิ่งรู้ว่าสำเร็จ แต่ว่าความที่คุณจะแบบได้ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ เพราะมันเป็นเดือนกุมภาเนาะ มันอาจจะแบบอาจจะไม่มี มันจะไม่มีสิ่งนั้นอะเพราะคุณจะบ้างานเด่นคือการทำงานของคนที่เลือกกองเนี้ยยิ่งทำยิ่งได้แล้วก็จะสำเร็จ กองที่3เรื่องเด่นของคนกองที่3ในเดือนกุมภาพันธ์คืออะไร เดือนนี้คุณจะหงุดหงิด คุณจะขี้หงุดหงิดนะ เพราะว่ามันจะมีคนแบบเอาเรื่องนู้นเอาเรื่องนี้มาพูดคนนู้นว่าอย่างงู้นคนนี้ว่าอย่างเงี้ย คือมันเหมือนคุณจะหงุดหงิดกับตัวเองก็ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นเดือนที่คุณแบบไม่ค่อยมีสมาธิคุณทำอะไรก็อาจจะแบบยังไม่สำเร็จหรือยังมีโอกาสผิดพลาดก็สูง คุณจะหงุดหงิด หงุดหงิดกับตัวเองหงุดหงิดกับเรื่องราวที่คนอื่นมาบอกส่งข่าวอะไรเงี้ยหรือแบบไปรับรู้อะไรจากโซเชียลอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเดือนที่คุณจะขี้หงุดหงิด คุณจะขี้เหวี่ยงขี้วีน อันนี้ก็ให้ตั้งสติ <laughs> เพราะยิ่งเราหงุดหงิดยิ่งเราเหวี่ยงยิ่งเราอะไรที่คุณพยายามหรืออะไรที่คุณจะทำอ่ะมันยิ่งไม่สำเร็จมันจะยิ่งล่าช้าถามว่ามันโอกาสสำเร็จไหมมันมีค่ะหรือแบบโอกาสชนะไม่ว่าคุณจะแบบ สู้กับอะไรก็ตามนะในเดือนนี้คุณจะใช้พลังเยอะเพราะคือคุณไม่มีสมาธิ คุณหงุดหงิดอ่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนอารมณ์ปรับอารมณ์ได้อ่ะคุณจะสำเร็จแล้วคุณจะชนะกับสิ่งนั้น กองที่4ค่ะเรื่องเด่นของคนกองที่4คนกองที่4เดือนนี้ จะเป็นเดือนที่คุณรักตัวเอง คุณจะดูแลตัวเองคุณจะทิ้งแบบเรื่องราว toxic เหมือน คนกองเนี้ยเคยมีปัญหาเคยทะเลาะหรือมีปัญหา ที่ผ่านมามีเรื่องปวดหัว มีอะไรที่ต้องแก้ไขฝ่าฟัน เป็นเดือนเนี้ย คือคุณจะถามว่าคุณ แก้ได้แล้วหรือยัง คุณก็ไม่ได้เห็นถึงความแบบแก้อะไรได้แต่คุณปล่อยวางซะมากกว่า คุณเหมือนพักอะค่ะ เดือนนี้เลยเป็นแบบ อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไปก่อนคุณจะดูแลตัวเองคุณจะรักตัวเองคุณจะไปเที่ยว บางคนไปเที่ยวบางคนก็ซื้อของให้กับตัวเองเหมือนทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาเอาไว้ตรงนั้นก่อนฉันกลับมารักตัวเอง อะไรที่มันเป็นความ toxic อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ ที่มันจะแบบบั่นทอนจิตใจคุณจะแบบปล่อยมันไว้อะค่ะก็ดีนะมันเป็นพลังงานที่ดีเหมือนคุณกำลังเคลียร์พลังงานตัวเองอะชาร์จแบตตัวเองอะแล้วพร้อมลุยอีกครั้งหนึ่งอะ ก็จะประมาณนี้ ก็ ครบถ้วนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป แล้วเอกก็จะทำคลิปแบบเนี้ยเรื่องเด่นในแต่ละเดือนเดือนมาให้ทุกคนได้รับรู้แบบจะได้รู้ล่วงหน้าเป็น guideline เนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ